สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะพามา test สปริงเกอร์นิกเกิลนะครับผม เป็นของไชโย ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมเออเชไชโยนะครับผม นิกเกิล นี่ครับผมเป็นสองใบนะเขาเรียกไงอะ ผมก็พูดไม่ถูก มันจะมีติ่งอันนี้แถมมาให้ด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต่างกับ อันนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันก่อน ก็ผมลอง ลองติดตั้งไป มีอยู่ชุดหนึ่งนะผมติดตั้งไปแบบเอาหัวไอ้ตัวนี้ใส่อะแต่ว่าหัวมันจะเล็กกว่าตัวเดิมที่เขาให้มานะเป็นตัวสีดำรู้สึกจะเป็นตัวไหนตัวนี้เออนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งไปทั้งหมดห้าหัวนะครับ ท่อที่เดินก็จะเป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ยิงยาวเลย อันนี้หัวหนึ่งแล้วตรงนู้นหัวหนึ่ง นี่ตรงนี้หัวหนึ่ง อันนี้ก็ลองเป็นแบบหัวที่เขาแถมมาให้นะครับ มันจะเล็กกว่าหัวดำนะ ผมไม่รู้ว่าน้ำที่ออกมามันจะเป็นแบบไหนนะ เรามาลองเทสกันดีกว่า ลองเปิดเบาๆก่อน แต่ผมว่าแบบ ไอ้แบบหัวสีเขียวอ่ะ ผมว่ามันมันให้แบบ น้ำละเอียดกว่านะ เดี๋ยวลองเปิดสูตรนะครับ ไกลนะ อันนี้หัวหัวสีเขียวเนี่ยที่ผมเปลี่ยนไป อันนั้นก็เป็นหัวเดิมนะครับ หัวเดิมรู้สึกจะให้เม็ดใหญ่กว่านะ ของเดิมที่เขาแถมมา ไอหัวที่แถมมาจะให้เม็ดเล็กกว่านะครับ ว้าว เปียกแล้วเริ่มเปียกแล้วตอนนี้ผมว่าเริ่มเปียกแล้ว <laughs> คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม